สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลบทสัมภาษณ์ของรอนด้า เบิร์นและถูกสัมภาษณ์โดยเจ เช็ตตี้สำหรับคลิปนี้เป็น part ที่ 2 ชื่อคลิป part ที่ 1 ก็คือ The Greatest Secret เราไม่มีข้อจำกัด เราสมบูรณ์อย่างยิ่งยวด รอนด้า เบิร์นลองไปตามหาในช่องดูนะครับ หรือถ้าจะให้สะดวกกว่าก็เข้าไปที่ playlist ที่ชื่อว่า Motivation เรียนรู้ระดับโลก เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหา part ที่ 2 กันต่อได้เลย ช่วยอธิบายหน่อยครับ ตามที่พูดไว้ในหนังสือ มันหมายความว่าอะไร ในการโอบรับและต้อนรับอารมณ์ในแง่ลบ และจะฝึกฝนได้ยังไง เพราะผมเห็นด้วยกับคุณมากๆ เพื่อช่วยคนที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ เพราะมันมีแต่สิ่งลบๆมากมายในโลก แค่ดูข่าวก็เครียดแล้ว เราจะต้อนรับมันได้ยังไง ซึ่งผมเห็นด้วยกับคุณว่าเราต่อต้านมันอย่างสิ้นเชิง เราไม่อยากมีความรู้สึกอะไรที่เป็นลบ แล้วเราจะทำได้ยังไงบ้างครับ ที่เราไม่ต้องการมัน เพราะการรับรู้ความรู้สึกในแง่ลบ มันไม่น่ารื่นรม ดังนั้นเมื่อมีความรู้สึกในแง่ลบเกิดขึ้นภายในตัวคุณ จงสังเกตเห็นมันเฉยๆ แต่อย่าจดจ่อกับมัน เพราะหากคุณจดจ่อแล้วจะทำให้ความรู้สึกนั้นรุนแรงมากขึ้น เพราะจิตใจนั้นเป็นสิ่งที่ทรงพลังอยู่แล้ว ดังนั้นจงอย่าจดจ่อ แต่แค่รับรู้ต้อนรับมัน คุณอาจจินตนาการว่าได้อาแขนออกกว้างและยินยอมให้ความรู้สึกที่แม้กระทั่งเป็นความกลัว มันก็คือพลังงานจากสรรพสิ่ง ให้มันไหลผ่านเข้ามา อย่างหนึ่งที่ฉันทำก็คือ จินตนาการว่าตัวเองได้โอบกอดความรู้สึกนั้น และดึงมันเข้ามาแนบชิดที่ตัวฉันเอง ซึ่งพบว่ามันบังเกิดความรู้สึกที่แสนอัศจรรย์มากๆ ฉันคิดว่าผู้คนสามารถทดลองทำได้หลายๆแบบเลยนะคะ สำหรับฉันเองจะจินตนาการว่าความรู้สึกนั้นเป็นกลุ่มเพื่อนเก่าที่ฉันรักมากที่สุด เพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาเป็น10 ปีแล้ว แล้วพวกเขาก็มาหาฉันถึงหน้าประตูบ้าน ฉันแทบเอาแขนโอบกอดพวกเขาได้ไม่เร็วพอเลยล่ะค่ะ นี่คือสิ่งที่ฉันจะจินตนาการ มีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่ฉันทำแบบนี้กับอาการซึมเศร้าที่เกิดกับตัวเองในตอนนั้น และนั่นคือตอนที่ฉันได้รับรู้ถึงความทรงพลังของแบบฝึกนี้ และตอนที่ฉันเอาแขนกอดอาการซึมเศร้าไว้ มันก็ค่อยๆละลายและหายไปในที่สุด แล้วก็บังเกิดเป็นความรู้สึกโล่งเบา สบาย เมื่อความรู้สึกลบได้หายไป มันรู้สึกดีมากๆเหมือนกับอาการไฮจากการใช้ยาที่เป็นแบบนั้นเพราะเมื่ออารมณ์ลบที่พื้นผิวหายไปจนหมดคุณจะได้พบกับตัวเองที่อยู่ข้างใต้เหมือนคุณได้รับแสงที่ส่องทะลุไปสู่ความสุขความเบิกบานจากคนที่คุณเป็นจริงๆนั่นล่ะค่ะคือสิ่งที่ฉันทำฉันจะโอบรับความรู้สึกและกอดมันไว้โดยที่ไม่ได้จดจ่อไปที่ความรู้สึกนั้นแค่ปล่อยให้มันหายไปเฉยๆฉันสัญญาว่าในครั้งต่อๆไปถ้าคุณเกิดความรู้สึกแบบเดิมมันจะไม่รุนแรงอีกแล้วคุณก็ทำไปแบบเดิมหากครั้งหน้ามันเกิดขึ้นอีกมันจะอ่อนลงอ่อนลงและอ่อนลงไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งคุณอาจพูดว่าคุณจำความรู้สึกครั้งสุดท้ายที่โกรธไม่ได้แล้วซึ่งความรู้สึกใดๆนั้น อาจเป็นความกระวนกระวายหรือใจร้อนคุณก็แค่ทำกับทุกๆความรู้สึกที่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆคำแนะนำดีๆที่อยากมอบให้ก็คือถ้าคุณไม่ได้รู้สึกถึงความเบิกบานหรือมีความสุขมากมายอยู่ภายในตัวคุณในตอนนี้หากมีความรู้สึกอื่นใดเกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่ความสุขที่ว่านั่นก็คือคุณกำลังมีความรู้สึกลบๆแล้ว ฉะนั้นคุณอาจไม่ต้องไปรู้ชื่ออารมณ์ที่เกิดขึ้นหรือความรู้สึกนั้นเลยก็ได้ว่ามันชื่ออะไรแค่ตอนรับมันโอบรับความรู้สึกนั้น หรือยินยอมให้ความรู้สึกอยู่ที่นั่นแล้วคุณก็ค่อยสลายความรู้สึกที่ปกคลุมคนที่คุณเป็นจริงๆเอาไว้ยิ่งสลายมันได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น งดงามครับชอบมากๆเลยผมขอสนับสนุนทุกๆคนที่กำลังฟังอยู่ให้ลองทำแบบฝึกนี้ดูครับลองทดลองมีประสบการณ์ตามที่รอนด้าได้บอกไว้ว่ามันจำเป็นต้องมีประสบการณ์ด้วยจำเป็นต้องรู้สึกไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องคิดหรือวิเคราะห์ให้มากมายอะไร หรือลองหาหนทางอื่นที่ทำในแบบคุณก็ได้ รอนด้าครับผมสงสัยจังเลยว่าคุณทำอะไรในตอนเช้าเป็นสิ่งแรกในตอนเริ่มต้นวันใหม่ เพราะมีอยู่หลายครั้งที่ผมสังเกตเห็นในวัฒนธรรมที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่นี้สิ่งแรกเมื่อเราตื่นอาจเป็นการหยิบมือถือหรือดูข่าวเหมือนกับว่าเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการส่งพลังงานไปยังทิศทางที่ผิดเสียแล้ว คุณได้ทำอะไรและคุณแนะนำว่าผู้คนควรทำอะไรเป็นสิ่งแรกในตอนเช้าเพื่อเริ่มการทำความเข้าใจว่าเราคือจิตผู้รู้หรือเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเข้าใจว่าพลังงานลบๆจำเป็นต้องได้รับการยอมรับอะไรแบบนั้น สิ่งแรกที่ฉันทำเมื่อตื่นนอนขึ้นมาก็คือนอนอยู่บนเตียงด้วยการรู้สึกตัวดังนั้นฉันจึงเป็นจิตผู้รู้และจะอยู่แบบนั้นชั่วขณะหนึ่ง แค่รับรู้ความรู้สึกที่เบิกบานและการเป็นอิสรภาพจากการเป็นรูปธรรมอมตะตามที่เราเป็นนั่นคือสิ่งที่ฉันทำเป็นประจำทุกเช้า ที่มันแสนพิเศษก็คือตอนที่ทำแรกๆมันเหมือนกับฉันต้องคอยจดจำว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำในทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้น แต่ทุกวันนี้เมื่อลืมตาขึ้นมามันเหมือนมีการรู้สึกตัวมีความเบิกบานได้เติมเต็มพื้นที่ของห้องทั้งหมด และก่อนหน้านี้ฉันก็ตื่นนอนขึ้นมาด้วยความรู้สึกของการสำนึกรู้คุณรู้ไหมคะเจกระทั่งทุกวันนี้หากฉันรู้สึกว่าเกิดอุปสรรคอะไรบางอย่างหรือมีอะไรเกิดขึ้นถึงจะไม่ใช่ในเรื่องลบๆก็ตามอาจเป็นเพียงแค่มีอะไรสักอย่างที่ไม่ได้ลื่นไหลไปด้วยดีฉันก็จะกลับมาที่การสำนึกรู้คุณและการรู้สึกตัว ฉันรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากที่เราเป็นรูปธรรมที่ไร้ขีดจำกัดและไม่มีใครตายจริงๆการได้รู้เรื่องเหล่านี้มันทำให้รู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตนเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการใดก็ตามที่ทำให้ฉันเกิดการตื่นรู้และการตระหนักรู้ซึ่งฉันเห็นด้วยกับคุณ 100% ว่าสิ่งที่สุดยอดที่สุดก็คือการได้รู้ว่าตัวเองคือใครผ่านไปอีก 1,000 ปี 10,000 ปีนับจากนี้ก็ไม่มีอะไรที่ยอดเยี่ยมเทียบเท่าการได้รู้ว่าเราคือใครและการเป็นคนที่เราเป็น มันคือการก้าวไปทีละขั้นและตอนนี้ก็เหมาะสมมากๆเพราะอัตตาได้ถูกท้าทายจิตใจก็ถูกท้าทายถูกจู่โจมจากทุกทิศทุกทางและเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันบนโลก ตอนนี้จึงเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการต้อนรับอารมณ์ที่เกิดขึ้นและมองไปยังทิศทางที่คุณเป็นแทนที่จะไปยังทิศทางที่มันไม่ใช่ ครับแน่นอนที่สุดผมมีข้อสังเกตสำหรับผู้ที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ก็คือเขาอาจสงสัยว่าสิ่งที่รอนด้ากับเจกำลังคุยกันอยู่นี้มันจะไปช่วยทำให้ฉันประสบความสำเร็จมีความสุขใช้ชีวิตที่ฉันต้องการได้ยังไงนะหรือ และผมอยากจะพูดถึงประเด็นนี้ความเข้าใจที่ผมมีนั้นมันเรียบง่ายมากๆตามที่รอนด้าได้พูดไว้ว่าเราไม่ใช่ร่างกายถ้าเราคิดว่าตัวเองคือร่างกายเราก็จะแวดล้อมตัวเองด้วยสิ่งที่เราคิดว่ามันดีต่อร่างกายด้วย แต่ถ้าเราไม่ใช่ร่างกายล่ะ พวกสิ่งเหล่านั้นก็ย่อมไม่ทำให้เราพอใจได้และสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากพระเวทดั้งเดิมก็คือ หากเราเอาปลาขึ้นมาจากน้ำจากนั้นเราก็เอารถยนต์ให้ปลาเอาบ้านให้มันเอาเพชรพลอยให้มันและเอาเงินให้มัน ยังไงซะปลาก็จะต้องตายเพราะมันไม่ได้อยู่ในน้ำมันไม่ได้อยู่ในที่ของมันของเหล่านั้นไม่ใช่ที่อยู่ตามธรรมชาติของปลาเลย เช่นเดียวกันความเข้าใจในเรื่องที่ว่าเราคือจิตผู้รู้นี้ได้มอบโอกาสให้เราทำในสิ่งที่ใช่สำหรับเราผ่านการรู้สึกตัว ผมคิดว่าเมื่อคิดถึงเรื่องของความสำเร็จและความสุขเราคิดถึงมันในฐานะที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายและจิตใจ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่า หลังจากที่เรารวบรวมสะสมสิ่งของต่างๆกันแล้ว เราก็ยังคงรู้สึกไม่พอใจ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงแค่สิ่งที่มาสัมผัสกับร่างกายและจิตใจเท่านั้น ที่ผมพูดนี้ถูกต้องหรือเปล่าครับรอนด้า ถูกแล้วค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดที่อาจเกิดขึ้นกับทุกๆคนก็คือ ความฝันที่ใหญ่สุดของเขาได้กลายเป็นความจริง เพราะคุณได้โน้มน้าวให้ตัวเองเชื่อว่า เมื่อฝันเป็นจริงเท่านั้น ฉันจึงจะมีความสุข และสิ่งที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นเมื่อฝันได้เป็นจริงแล้ว แต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาจริงๆ คุณกลับค้นพบว่ามีอะไรบางอย่างขาดหายไป ความสุขที่คุณคิดว่าตัวเองจะมี มันกลับคงอยู่ได้ไม่นานนัก คนที่ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วกลับพบว่าตัวของเขาไม่มีความสุข เพราะสิ่งต่างๆนั้น มันไม่ได้ช่วยให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง แต่ในกรณีของความสำเร็จต้องขอบอกว่า เมื่อคุณใช้ชีวิตจากพื้นที่ตามที่คุณเป็นจริงๆ มากกว่าพื้นที่ที่คุณไม่ได้เป็น ทุกสิ่งที่คุณต้องการ ทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณ จะตกใส่มือของคุณโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆทั้งสิ้น ที่จริงแล้ว รูปธรรมที่ไร้ขีดจำกัดนั้น ไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ และสิ่งที่สามารถบอกได้ว่า ระหว่างอัตตาหรือความคิด หรือตัวตนที่จริงแท้ อะไรเป็นสิ่งที่กำลังรับผิดชอบอยู่กันแน่ รู้ไหมคะ สิ่งนั้นมันคือความพยายาม หากคุณรู้สึกว่ามันต้องใช้ความพยายาม มันคืออัตตาและจิต แต่หากคุณทำได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากมาย นั่นคือสิ่งที่นักกีฬาเรียกกันว่า การอยู่ในสภาวะลื่นไหล และทุกๆคนก็เคยมีสภาวะเช่นที่ว่านี้แล้ว มันคือจุดที่จิตใจหยุดการทำงาน และทุกสิ่งก็ลื่นไหล ราวกับทุกอย่างในจักรวาลกำลังเต้นรำด้วยท่าเต้นของคุณ ขับขานร้องเพลงด้วยเพลงของคุณ และในแง่ของความสำเร็จเมื่อคุณได้เป็นมากกว่าที่คุณเป็น ไอเดียต้นฉบับที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จจะเดินทางมาหาคุณ เพราะความคิดนั้นเป็นเพียงแค่โปรแกรมที่ถูกรีไซเคิลซ้ำๆ ส่วนไอเดียที่เป็นต้นฉบับเป็นไอเดียธุรกิจที่ยังไม่เคยมีอยู่บนโลกมาก่อน มาจากจิตผู้รู้ มันมาจากสิ่งที่เหนือกว่าความคิด เมื่อคุณคือจิตผู้รู้ นั่นคือตอนที่ทุกสิ่งจะหลั่งไหลมาหาคุณ ทุกๆสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณ ทั้งชีวิตของคุณจะอยู่ในความลื่นไหล คุณจะมีความสุขได้ตลอดเวลา ราวกับจักรวาลกำลังบอกว่า ทางลัดที่จะนำไปสู่ทุกสิ่งก็คือ การมีความสุขในตอนนี้ จงปลดปล่อยทุกอย่างที่กำลังพูดว่าทำไมคุณถึงไม่สามารถมีความสุขได้ จงมีความสุขตั้งแต่บัดนี้เลย เพราะในตอนที่คุณกำลังมีความสุข ทุกๆอย่างจะลงตัวกันได้เป็นอย่างดี มันน่าอัศจรรย์มากๆ แน่นอนที่สุดเมื่อเป็นเรื่องของความสำเร็จ การได้เป็นตัวตนที่แท้จริง คือวิธีการที่รวดเร็วที่สุด เราไม่ได้พูดถึงการต้องไปเข้าถ้ำหรือทำอะไรแบบนั้น แต่เรากำลังพูดถึงการใช้ชีวิตในรูปแบบที่น่าเหลือเชื่อ ในรูปแบบมนุษย์ที่คุณเป็น แต่ให้รู้อยู่เสมอว่าคุณเป็นรูปธรรมที่ไร้ขีดจำกัดที่เป็นอมตะ พวกเราล้วนถูกสอนมาตามที่เจพูด คือมันต้องผ่านประสบการณ์ของคุณเองเท่านั้น และไม่สนใจที่จะรับเอาความเชื่ออื่นๆ นอกเหนือจากนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ยากลำบากอะไรเลย เพราะมันคือสิ่งที่คุณเป็นจริงๆอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าคุณต้องไปหาอะไรข้างนอกเพิ่มเติมสักหน่อย ในแง่หนึ่งมันก็อาจยากได้เหมือนกัน ฉันจำได้ว่าในตอนที่เริ่มต้นทำเรื่องนี้ มันคือตัวตนที่ฉันเป็นจริงๆ แต่ในตอนนั้นเป็นจิตใจที่เข้าครอบงำ ทุกสิ่งที่เราทำมันเกิดจากจิตผู้รู้ทั้งหมด เราเคยเข้าใจว่าจิตใจคือสิ่งที่ทำทุกอย่างอย่างเบ็ดเสร็จ ทั้งที่ความจริงแล้วเป็นจิตผู้รู้ต่างหาก ที่กำลังได้ยินคำพูดต่างๆในตอนนี้ ทุกสิ่งที่เห็นผ่านดวงตาคือจิตผู้รู้ หากไม่มีการรู้นี้แล้วล่ะก็ เราจะไม่รู้เลยว่าตัวเองมีชีวิตอยู่ มันเป็นสิ่งที่ผมเคยได้ยินจากคนจำนวนมากที่พูดกันว่า ตอนที่เขาเห็นการชันสูตรศพเป็นครั้งแรก หรือตอนที่ไปงานศพนั้น นั่นคือตอนที่เขาได้ตระหนักว่าตัวเองไม่ใช่ร่างกาย หากใครยังไม่เคยเห็นการชันสูตรศพ ผมขอแนะนำให้ลองหาทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปดูนะครับ มันจะช่วยให้เราเลิกยึดติดกับร่างกายว่าเป็นตัวเรา แต่ผมรู้สึกว่าสำหรับหลายๆคนนั้น มันยากที่จะคิดว่าเราไม่ใช่จิตใจ เพราะเราได้ยกการรับรู้ทั้งหมดให้กับจิตใจไปแล้ว เราคิดว่าจิตใจคือตัวเรา เราเคยคิดว่าผู้คนก็รู้ในระดับใดระดับหนึ่ง ว่าเราไม่ใช่ร่างกาย แต่มันกลับประสบความยากลำบากในการคิดว่าตัวเราไม่ใช่จิตใจด้วย งั้นลองบอกหน่อยครับว่า คุณเริ่มต้นเห็นความผิดพลาดที่เราคิดว่าตัวเองเป็นจิตใจได้ยังไงกันครับ งั้นเราลองมาสำรวจกันหน่อยดีกว่าว่าจิตใจคืออะไร มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากในการหาว่าจิตคืออะไร โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าเราส่วนใหญ่ให้มันมีอำนาจเหนือชีวิตของเรา เพราะเราเชื่อทุกความคิดที่มันสร้างขึ้นมา ซึ่งก็คือเสียงที่เกิดอยู่ในหัว และเสียงที่ว่านี้ไม่ใช่คนที่คุณเป็นเลย การได้รู้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับฉันเลยนะคะ จิตใจทั้งหมดถูกสร้างขึ้นด้วยความคิด ตั้งแต่เริ่มไปจนถึงจบเท่านั้น มันมีความจำมันมีความคิดมันมีภาพซึ่งก็คือความคิดในแบบภาพดังนั้นจิตใจทั้งหมดก็ถูกสร้างขึ้นจากความคิดคุณลองเช็คด้วยตัวเองดูก็ได้หากปราศจากความคิดใดๆแม้สักความคิดเดียวเลยจิตใจจะไม่มีอยู่ ไม่มีความคิดก็ไม่มีจิตใจเมื่อเราได้ดูและสำรวจมันก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าจิตใจก็เป็นเพียงแค่ความคิดดังนั้นความคิดจึงเป็นสิ่งที่มาแล้วก็ไป หากตัวเราเป็นจิตใจจริงๆนั่นย่อมหมายความว่าเมื่อความคิดมาแล้วก็ไป ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของเราก็ต้องไปกับมันด้วยเมื่อความคิดมาแล้วมันก็ไปอีกครั้งส่วนเล็กๆที่มากกว่าเดิมของเราก็ต้องไปกับมันอีก หากเราเป็นจิตใจจริงๆส่วนหนึ่งของตัวเราต้องสูญไปพร้อมๆกับทุกๆความคิดที่หายไป แต่รู้อะไรไหมคะมีคุณอยู่ที่นั่นก่อนที่ความคิดจะมาและคุณก็ยังอยู่แบบนั้นเมื่อความคิดได้จากไปแล้ว แล้วคุณจะเป็นจิตใจได้ยังไงล่ะคะ ส่วนอีกอย่างก็คืออะไรเป็นสิ่งที่รับรู้ความคิดที่อยู่ในหัวคุณกันแน่คะ จิตผู้รู้เป็นสิ่งที่รู้ความคิดในหัวของคุณเพราะความคิดไม่มีจิตที่รับรู้ใดๆทั้งสิ้นสิ่งที่ไปรับรู้ความคิดนั่นแหละค่ะคือคนที่คุณเป็นจริงๆหากคุณลองใช้เวลาขบคิดเรื่องนี้สักหน่อยในคราวต่อไปหากมีความคิดเกิดขึ้นกับคุณมากมายคุณก็จะจำสิ่งที่พูดนี้ได้คุณจะคิดได้ว่าโอ้ฉันอยู่ที่นี่ก่อนจะมีความคิดทั้งหมดเหล่านี้และฉันก็ยังอยู่ที่นี่หลังจากที่ความคิดจากไปแล้วเป็นการมีปฏิสัมพันธ์อย่างเต็มที่ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของฉันหายไปเลย อะไรเป็นสิ่งที่รับรู้คุณสามารถถามคำถามเหล่านี้ได้เช่นกันนั่นก็คือตัวฉันเป็นความคิดที่ถูกคิดอยู่หรือไม่หรือตัวฉันเป็นผู้ที่ตระหนักถึงความคิดเหล่านั้น เราไม่เคยพูดคำว่าฉันจิตใจแต่เราพูดคำว่าจิตใจของฉันหรือร่างกายของฉันหรือรถของฉันเพราะเราตระหนักว่าเราไม่ใช่มันเราไม่พูดคำว่าฉันจิตใจ มันชัดเจนสำหรับเรามากมันชัดเจนเสียจนกระทั่งภาษาของเราจิตใจของฉันหมายถึงจิตใจเป็นอะไรสักอย่างซึ่งก็คือมันเป็นของฉัน ดังนั้นคำถามก็คือแล้วฉันคือใครเพราะสิ่งที่คุณพูดไว้อย่างงดงามก็คือมันมีอยู่เหนือกว่าขอบเขตของจิตใจและความคิดด้วย สำหรับผู้ที่กำลังฟังอยู่และพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่นี้สาเหตุที่มันทรงพลังมากๆในการเข้าใจก็คือสิ่งที่เป็นลบในร่างกายและความคิดจะเริ่มส่งผลกระทบต่อคุณน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะคุณตระหนักว่ามันไม่ใช่ตัวคุณมันไม่ใช่ชีวิตของคุณก็นั่นแหละครับมันคือกุญแจ หากมีใครสงสัยว่ามันจะช่วยคุณได้ยังไง นี่แหละครับที่มันช่วยคุณได้ เพราะสิ่งที่เกิดกับร่างกายของคุณ ก็เหมือนกับสิ่งที่เกิดในรถยนต์นั่นแหละครับ หากรถยนต์เกิดอุบัติเหตุ คุณจะรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย แต่คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดเท่ากับที่มันเกิดกับร่างกายของคุณโดยตรง รถเป็นเพียงแค่เปลือกที่อยู่ภายนอก เช่นเดียวกับที่คุณรู้สึกว่าฉันคือคนที่ขับรถอยู่ในร่างกายและจิตใจของฉัน แม้กระทั่งร่างกายจะเจ็บป่วย แน่นอนคุณต้องไปโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา แต่ร่างกายก็ไม่ใช่ตัวคุณเลย ไม่ใช่เลยค่ะ และเลสเตอร์ เลเวนสัน ผู้ที่ไม่ได้มีรูปกายแล้ว ได้กล่าวไว้ ตามที่ได้เขียนไว้ใน The Greatest Secret ว่า จิตใจของเราถูกสร้างขึ้นมาด้วยเหตุผลเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือสร้างสิ่งที่เราต้องการแค่นั้นเอง นั่นคืองานของมัน เครื่องมือของมัน เพื่อสร้างสิ่งที่เราต้องการ และสิ่งที่เราอยากมีประสบการณ์ในชีวิตนี้ และไม่จำเป็นต้องมีนักจิตวิทยา จิตแพทย์ นักจิตบำบัดมาบอกคุณเลยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องเชื่อความคิดของเราเอง แต่รู้อะไรไหมคะ ตัวของฉันเชื่อความคิดตัวเองมาตั้งหลายสิบปีแล้ว ผู้คนพากันเชื่อความคิดในหัวตัวเองมานานมากแล้ว ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณเกิดความรู้สึกปั่นป่วนภายใน ความรู้สึกแง่ลบ ความเครียด นั่นเป็นเพราะคุณกำลังเชื่อความรู้สึกที่เป็นลบแค่นั้นเอง มันเป็นเพียงแค่ความเชื่อ และมันจะพาคุณไปสู่สิ่งที่เป็นลบด้วย ดังนั้นอิสรภาพของเราก็คือ จิตใจนั้นเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอันแสนวิเศษ จิตไม่ได้ผิดอะไร แต่ปัญหาที่มาจากจิตใจก็คือ เราคิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่เราเป็น นั่นคือปัญหาเพียงอย่างเดียว มีคำเปรียบเปรยอันหนึ่งที่คุณได้พูดไว้ และผมชอบมากๆ เราอยู่ในสภาวะแห่งความฝัน และจำต้องตื่นขึ้นมาจากจุดนั้น และผมคิดว่ามีหลายคนมากที่รู้สึกถึงการตื่นที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตแล้ว ช่วยเล่าเรื่องการตื่นที่คุณพูดถึงหน่อยครับ ฉันคิดว่าคุณจะรู้เองเมื่อคุณตื่นขึ้น หรือถ้าคุณเริ่มสงสัยว่านี่ตัวฉันกำลังหลับหรือว่าตื่นกันแน่ เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณจะรู้สึกเบากว่าที่เคยรู้สึก จะมีความสุขมากกว่าที่เป็น ชีวิตจะกลายเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ทุกอย่างคือความมหัศจรรย์ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณเคยเพิกเฉยมาก่อน มันอาจทำให้คุณเกิดความรู้สึกท่วมท้นและซาบซึ้งตื้นตัน เพราะความงดงามและความรักที่มีต่อสิ่งนั้น เหมือนพระอาทิตย์ที่กำลังตก ฉันจำได้ที่เคยเอาแต่ครุ่นคิดว่าจะหาเงินมาจ่ายหนี้ได้ยังไง และทำให้หลงลืมดูพระอาทิตย์ตกอะไรแบบนี้ เมื่อคุณตื่นขึ้นมันจะปลดปล่อยคุณจากข้อจำกัดทั้งหมดและเงื่อนไขต่างๆที่คุณมีในชีวิต ไม่มีใครโทษคุณในเรื่องนั้นมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทาง ผู้คนสามารถมีการตื่นเล็กๆน้อยๆได้ตลอดทางและตามปกติแล้วก็เป็นในตอนที่คุณได้มองทะลุในความเชื่อบางอย่าง คุณอาจพูดว่าโอ้พระเจ้าฉันเคยเชื่อแบบนั้นซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเลยแล้วทันใดนั้นคุณจะรู้สึกเบาสบายลงและเป็นอิสระมากขึ้นการตื่นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเป็นการตระหนักรู้ที่ยิ่งใหญ่ มันเหมือนเป็นห้วงเวลาแห่งความอัศจรรย์ที่ใหญ่มากๆใครก็สามารถมีมันได้เพราะมันคือสิ่งที่ตัวคุณเองเป็นอยู่แล้ว อะไรเป็นวิธีการฝึกเพื่อให้เข้าถึงสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่เพราะเราทั้งคู่ต่างก็รู้ว่ามันไม่ใช่การเจาะเข้าไปในชีวิตแล้วเปลี่ยนอะไรได้ทันทีมันไม่มีแอปให้ดาวน์โหลดมันไม่ใช่เครื่องจักรที่นึกอยากจะเปลี่ยนก็ทำได้เลยหรืออ่านเรื่องนี้แค่3หน้าแล้วทำตามได้ มันไม่ใช่อะไรแบบนั้นแล้วเราจะทำให้มันจับต้องได้ยังไงครับเพราะจิตของเราจำต้องใช้การทำซ้ำๆมีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ทุกวันบ้างครับ หนึ่งในสิ่งที่คุณสามารถทำได้เอาเรื่องร่างกายก่อนแค่ละวางร่างกายไว้ข้างๆสักครู่หนึ่งเพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็นคุณไม่ใช่ร่างกายเดี๋ยวอีกสัก2 นาทีค่อยเก็บร่างกายขึ้นมาแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ต่อมาก็ละวางชื่ออายุคำอธิบายต่างๆที่คุณมีเกี่ยวกับตัวเองเช่นเดียวกันวางเรื่องราวที่มีกับตัวเองไว้ก่อน ตอนนี้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับร่างกายก็ถูกวางไว้หมดแล้ว ต่อมาก็เป็นเรื่องของจิตใจ วางจิตใจไว้ข้างๆนั่นรวมไปถึงความทรงจำความคิดและความรู้สึกซึ่งคุณก็จะวางไว้ข้างๆเช่นเดียวกัน ต่อมาคุณก็กลับมาสังเกตว่ามันยังมีอะไรเหลืออีกบ้างเพราะว่าสิ่งที่หลงเหลืออยู่นั่นล่ะค่ะคือจิตผู้รู้ นี่เป็นหนึ่งวิธีที่เป็นวิธีการที่ดีมากๆในการเริ่มต้นเพื่อกลับมาสู่การตระหนักรู้ฉันคิดว่านี่เป็นวิธีที่องค์ความรู้โบราณได้พูดไว้ในเรื่องที่เกี่ยวกับการลอกเปลือกหัวหอม แทนที่จะเอาสิ่งต่างๆอีกมากมายกลับเข้าภายในตัวเอง ในการใช้ชีวิตนั้นเราคิดว่าจำเป็นต้องเรียนรู้ให้มากขึ้นสะสมเพิ่มขึ้นได้ปริญญาเพิ่มขึ้นทุกอย่างต้องพร้อมเพรียงกันหมดแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะไม่ช่วยให้เราเป็นอิสระ การลอกเปลือกสิ่งที่ไม่ใช่เราออกไปและเห็นการรู้สึกตัวจะปลดปล่อยให้คุณเป็นอิสระ ด้วยความสัตย์จริงสิ่งที่ฉันทำเองซึ่งได้เขียนไว้ในหนังสือเป็นกระบวนการทำแบบ3ขั้นตอนนั่นก็คือ ฉันจะถามตัวเองหลายต่อหลายครั้งระหว่างวันว่าฉันรู้สึกตัวอยู่หรือไม่ ชั่วขณะที่ถามตัวเองด้วยคำถามนี้การรู้สึกตัวก็อยู่ที่นั่นแล้ว ฉันจะใช้ชีวิตไปแล้วกลับมาถามว่าฉันรู้สึกตัวอยู่หรือไม่ฉันจะถามตัวเองแบบนี้อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งวัน และไม่นานหลังจากนั้นเวลาแค่สั้นๆอาจเป็นวันเป็นสัปดาห์2 สัปดาห์เมื่อคุณถามตัวเองว่าฉันรู้สึกตัวอยู่หรือไม่คุณจะไม่จำเป็นต้องถามเลยเพราะการรู้สึกตัวได้อยู่ที่นั่นอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแรกที่จะแปลเปลี่ยนไปเป็นขั้นตอนที่2จากการตั้งคำถามก็เป็นการสังเกตการรู้สึกตัวได้เลย บ่อยครั้งระหว่างวันให้สังเกตการรู้สึกตัว และขั้นตอนที่3ให้คงอยู่ในการรู้สึกตัวนั้นนั่นหมายถึงขั้นตอนที่2จะหลอมรวมกับขั้นตอนที่3เพราะเมื่อคุณสังเกตการรู้สึกตัวได้พอแล้วคุณจะพบตัวเองว่าคงอยู่ในการรู้สึกตัวได้มากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้คนจะเข้าใจว่าจิตใจคือสิ่งที่ทำงานอยู่เบื้องหน้าในชีวิตของคุณและจิตผู้รู้ทำงานภายในอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบเชียบและงดงาม ในตอนที่คุณตั้งคำถามในตอนที่สังเกตและตอนที่รักษาการรู้สึกตัวเอาไว้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนผ่านในแบบองค์รวมที่จิตผู้รู้ได้ออกมาอยู่เบื้องหน้าและจิตใจถอยเข้าสู่เบื้องหลัง ด้วยวิธีการนี้ก็จะมีบางเวลาที่คุณจำเป็นต้องใช้จิตใจในการทำงานหรืออย่างการทำ podcast แบบนี้มันเหมาะมากๆในการใช้จิตใจ จากนั้นคุณก็จะคงอยู่ในการรู้สึกตัวและชีวิตของคุณจะไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆมันจะกลายเป็นความสุขที่น่าเหลือเชื่อก็แบบนั้นล่ะค่ะ ขอบคุณครับรอนด้าเป็นสิ่งงดงามที่ได้พูดคุยกับคุณ ผมเชื่อว่าคุณอยากท้าทายให้ผู้ที่กำลังฟังอยู่และผู้คนทั่วทั้งโลกได้ยกระดับตัวเองให้เหนือกว่าความปรารถนาจากร่างกายและจิตใจซึ่งยากมากๆเนื่องจากเราถูกฝึกให้เชื่อว่าความปรารถนาจากร่างกายและจิตใจจะทำให้เรามีความสุข ผมมีความเห็นว่าคุณจะได้รับความสุขที่ยิ่งใหญ่หากได้ทดลองทำตามสารนี้และสนับสนุนผู้คนให้ไปในทิศทางเดียวกันนี้ ต่อไปจะเป็นคำถามที่ผมเรียกว่าคำถาม5ข้อสุดท้ายที่เราจะถามตอบกันแบบรวดเร็วแต่ละคำตอบอาจเป็นคำคำเดียวหรือไม่เกิน1ประโยคก็ได้ เอาล่ะครับรอนด้านี่เป็นคำถามสำหรับคุณ ข้อแรกก็คืออะไรเป็นบทเรียนที่ใหญ่ที่สุดที่คุณได้เรียนรู้จาก12เดือนที่ผ่านมา ค้นพบจิตผู้รู้ค่ะ งดงามครับต่อไปอะไรเป็นสิ่งที่คุณหวังว่ามันจะปรากฏขึ้นมาในปี 2021 อิสรภาพและความเบิกบานสำหรับผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อะไรเป็นสิ่งที่คุณมองว่าเป็นจริงมากที่สุดในธรรมชาติของมนุษย์ที่หลายคนอาจไม่เห็นด้วย ที่สุดแล้วธรรมชาติของมนุษย์ก็ไม่ใช่ธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเรา คำถามข้อที่ 4 หากคุณสามารถตั้งกฎขึ้นมาได้หนึ่งข้อ และทุกคนจะต้องทำตาม กฎข้อนั้นคืออะไรครับ โอ้ งั้นขอสั่งให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ฉันคงตั้งกฎของความสุข เพราะทุกสิ่งในโลกจะเป็นไปด้วยดีในที่สุด เยี่ยมเลยครับ งดงามชัดเจน ต่อไปเป็นข้อที่ 5 ซึ่งเป็นข้อสุดท้าย อะไรคือสัจธรรมเพียงหนึ่งเดียวที่คุณพยายามใช้ชีวิตตามนั้นในทุกๆวัน ฉันพยายามใช้ชีวิตไปตามตัวตนที่ฉันเป็นจริงๆ นั่นก็คือรูปธรรมที่ไร้ขีดจำกัด และจิตผู้รู้ตามที่เราทุกคนเป็น นั่นเป็นหนึ่งข้อและเป็นข้อที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉันค่ะ ทุกคนครับ นี่คือรอนด้าเบิร์นและ The Greatest Secret หากคุณปรารถนาที่จะสำรวจชีวิตอันเป็นนิรันดร์หนังสือเล่มนี้สามารถเป็นคู่มือที่งดงามแก่คุณได้ ซึ่งผมขอแนะนำมากๆเลยล่ะครับ รอนด้าเป็นช่วงเวลาที่งดงามที่ได้พูดคุยกับคุณ ผมรอคอยที่จะได้พบคุณสักวันหนึ่งข้างหน้า ผมตื่นเต้นแทนผู้อ่านที่จะได้ออกก้าวเดินไปตามเส้นทางเพื่อการค้นพบตัวตน อันเหนือกว่าร่างกายและจิตใจ ขอบคุณมากๆครับรอนด้า ขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะ เจ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบเนื้อหาลงตรงนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ รวมทั้งจิตวิญญาณด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ